ฮัลโหล ที่นี่คือ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง โอ้ exhibition จระเข้ และลูกดื้อ เข้ามา ก็จะเจอ ตู้ปลายักษ์ ตัวใหญ่มาก โอ้โห คิดว่าพอเรามาเที่ยวอควาเรียมบ่อยขึ้น เราก็จะจำชื่อปลา มีความรู้เรื่องปลามากขึ้น มาดูกัน <laughs> ว่าจะถูกไหม ปลากรายจำได้ อร่อย ปลาชะโอน เหมือนปลาดุกจิ๋วเหรอ เฮ้ย ปรากฏกับหัวอีกแล้ว เนี่ย กับหัวจริงๆ อันนี้ก็คือปลาเนื้ออ่อน นี่ก็คุ้นๆเหมือนจะอร่อย <laughs> ปลาเสือตอ คือก็จะแบบแอบสับสนกับปลาเสือพ่นน้ำนิดหน่อย สงสารแต่แม่ปลาบู แต่ทำไมหน้าตาแบบ บูกับปกติอ่ะ ดูดิ เขาบอกว่าชื่อปลาบูทรายค่ะ บูมากๆอ่ะ แล้วใหญ่อ่ะ นี่ปลาเสือพ่นน้ำน้องน้อย กุ้งอ่ะ นั่นน่ะลอกคราบอยู่ใช่ไหมนะ จะรอดไหมสู้ๆนะ ปลาช่อนงูเห่า น่ากลัว ถ้าเจอมืดๆก็อาจจะคิดว่าเป็นงูจริง ปลากระเบนค่ะ โอ้โห มีแต่พี่บิ๊กเบิ้ม pasakaquarium <laughs> ในนี้มีตู้ใหญ่ เพียงหนึ่งตู้ ก็คือพี่บิ๊กอันนี้เท่านั้น ที่เหลือก็คือเป็นตู้น้อยๆ ก็เดินสัก5นาที10นาทีก็จะหมดค่ะ ออกมาแล้วจากอควาเรียมป่าสักนะคะ รีวิวสถานที่ค่ะ เต็ม10ให้8ละกัน เพราะว่าเข้าฟรีนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่นี่นะคะ ตู้ปลาก็มีประมาณหนึ่ง ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืด ก็ตามที่ควรมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามี exhibition จระเข้ก็นึกว่าจะมีโชว์จระเข้สักตู้หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แอบคาดหวังค่ะ ก็เป็นรีวิวสถานที่ของที่นี่ค่ะ เย้ จากอควาเรียมของเขื่อนป่าสักนะคะ ตอนนี้อิงกำลังจะ เดินไปดูพิพิธภัณฑ์ลุ่มแม่น้ำป่าสักค่ะ น่าจะแบบเล่าเกี่ยวกับเรื่องราว ของชุมชนลุ่มแม่น้ำแถวนี้ ชีวะของแถวนี้ว่าเป็นยังไง ไปดูกัน ขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไป ไป ข้างใน ที่นี่ เงียบมาก <laughs> ไม่กล้าพูดดังค่ะ ไป อ๋อ มีเทคโนโลยีอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เลิศอ่ะ อยากรู้อะไรบ้าง สนใจเรื่องนี้ค่ะ กด
อ่างเก็บน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีลักษณะพิเศษต่างจากเขื่อนขนาดใหญ่แห่งอื่นๆอย่างชัดเจน
นี่ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ด้วย ว้า ไฮโซ
เพราะตั้งอยู่บนพื้นที่ราบจึงมีพื้นผิวน้ำกว้างใหญ่ แต่มีความลึกโดยเฉลี่ยเพียง 15-17 เมตรเท่านั้น ประมงน้ำจืดที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย
มาดูหัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อต่อไป อิงก็จะจิ้มที่อิงชอบเหมือนเดิม แหล่งโบราณคดีค่ะ ปึ้ง ขอดูหน่อย
พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำป่าสัก ได้สำรวจพบหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์ นานหลายพันปี เริ่มตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์พันท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ต่อเนื่องกันมานานนับร้อยปี บ้านท่าหลวง และชุมชนชาวไทเบอร์ที่บ้านโคกสลุง แหล่งโบราณคดีเกือบทั้งหมด และชุมชนเก่าแก่ทั้งสองชุมชน จะต้องได้รับ
ว้าวซ่ามากๆค่ะ กับเทคโนโลยี ชอบแบบพิพิธภัณฑ์ที่ interactive ไปดูโซนต่อไปกัน นี่โซนต่อไป ห้องจัดแสดงโบราณคดีและประวัติศาสตร์ นี่เหรอ สัตว์สำคัญทางประวัติศาสตร์ มีลูกน้อยด้วย โอ้โห แม่ลูกเหมือนกันเด๊ะสี โอเคไม่กลัวแล้วจ้อง ไม่กวนก็ได้ ไปค่ะ โอ้เจอแล้วค่ะ ของโบราณ
นี่ปื้นแกรู้มาใต้น้ำตรงเนี้ยเคยมีหมู่บ้านด้วยนะ
รู้สิ พ่อเคยเล่าให้ฟังว่าแถวเนี้ยมีหมู่บ้านหลายแห่ง
จึงเริ่มดำเนินการสำรวจขุดค้นกู้โบราณคดี ในระหว่างปีพุทธศักราช 2538 การทำงานของนักโบราณคดี จะเริ่มจากการสำรวจหาสภาพภูมิประเทศ ที่คาดว่าเคยเป็นถิ่นฐานของมนุษย์ในอดีต จากนั้นจึงสำรวจบนผิวดิน
ตัวอย่างของชาวบ้านสมัยก่อน แต่เหมือนบ้านตุ๊กตาค่ะ น่ารัก มีแมวด้วย ส่วนตัวคืออิงจะชอบพิพิธภัณฑ์ที่แบบมี interact เป็นพิเศษนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ตื่นตาตื่นใจดีค่ะ จริงๆแล้วอ่ะการมาเที่ยวเขื่อนป่าสัก อีก experience หนึ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำก็คือนั่งรถไฟลอยฟ้าเนาะริมเขื่อน ถ้ามีโอกาสจะจองให้ได้ แล้วมาลองค่ะ โอเค หมดแล้วออกมาแล้วนะคะสำหรับรีวิวสถานที่ของพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อิงชอบอีกอันหนึ่งเพราะว่ามี interaction เยอะนะคะเต็ม10ให้8ค่ะ เข้าฟรี แอร์เย็น มีจุกจุกจริงๆนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้ลองเล่นชอบ จริงๆ การเริ่มปักหมุด มาเที่ยวเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ของอิงนะคะ ปัก ที่อควาเรียมก่อนนะคะ แต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ เราก็มีจุดให้อาหารปลา ไปดูกันนะคะ ลมเย็นดีมาก แล้วก็เขื่อนตอนนี้ <laughs> น้ำสูงเหมือนจะเป็นทะเลอยู่แล้วนะคะ เอาวิวให้ดูค่ะ คลื่นแรงมาก ลิง Welcome to pasakdam ไม่ใช่ช้างนะจ๊ะ วารีกุญชรจ้า อันนี้คือแบบว่า มีความวิวริมทะเล เป็นเกาะ เป็นเมืองนอกก็พอได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิวเขื่อน เป็นวิวเขื่อนป่าสักที่อิงมาฝากกันนะคะทริปหน้าอิงจะพาไปเที่ยวไหน ติดตามกันได้ที่ INKEY'S ROAMING บ๊ายบายค่ะ